โดน
เยี่ยมเดี๋ยวกาวาตะไวคุโรโอ้โหนิดเดียว
ริวจินโนเคนโวคุเล่
โดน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 
โดนอุ้ย headshot
โอ้ยจ้า เท่อย่างแม่น
เฮ้ยใครใครตัดไม้ผมได้ยินเสียงคนตัดไม้
ไม่ใช่พี่
มี hatchet ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันไอ้นี่ได้ไหมอย่าเพิ่งตาย
เออมีมีมีคนกำลังเดิน คนเยอะว่ะ
เออหนุกวะล่ะพี่ว่าหนุกนะเว้ยนะ
พี่เติ้ล ผมต้องเสี่ยงฆ่าอีกคนนึงละ อีกคนนึงมันตัวเปล่ามันน่าจะเป็นเพื่อนกันมั้งแต่คนนึงน่าจะตายได้อยู่
ทิ้งไอ้เฮียนี่ไปแล้วกัน เอาเหล็กหายมา พี่เอาเกียร์ทิ้งนะ
ผมรูดของกัน อ๋อโดนอีโก้วีโอกะยิงตาย
เฮ้ย นี่มีของว่ะ กด building กด building กด building
เออนี่แหละบ้านหลังนี้แหละที่ผมมาตาย
กด building พี่ปิดพี่ปิด
พี่ต้องเป็นตัวหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องแล้วล่ะ
ตามมา
กูแหลกอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อตาย
เอาไงเอาไง มีแผนไหมมีแผนไหม
เฮ้ยคิดมาก มีไม้
เอาได้เอาได้คนหนึ่ง เอ เอฟ เค อยู่ย่องไปย่องไป ตามไปตามมาตอนนี้ตาม
เออมันอยู่ข้างนอกสองคนหมวกซันต้า ว่ามันเห็นเราแล้วเออ
ยังยังตามมา ปล่อยผ่าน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 
เออแล้วก็ยิงตัวดำยิงตัวดำ
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
อ๋อ
เห็นแล้วเอาเลย เอาเลย
มันอยู่ไหน มันมันวิ่งไปข้างนอกมันวิ่งไปข้างนอก ไอ้เหี้ยแม่งค้างตอนยิงพอดี
โดนหนึ่ง
พี่ต้นผมค้างตอนยิง
เองตายเหรอ
ยัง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  ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ล้มหนึ่ง ถอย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 มันถอยมันถอยมันถอย เอ้ยมันมีอยู่พวกเราระวัง ในพุ่ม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  ในพุ่มหนึ่งในพุ่มหนึ่งฝั่งซ้ายหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเหี้ยยิงธนู
โดนหนึ่ง
ไอช็อต
ไอตัวผู้หญิงโดนหนึ่งคนได้หนึ่งหนึ่งนัด โอ้โหดูสเต็ปเขาสิ
กูเองสเต็ปเยอะกูเอง
พี่ต้นพี่ต้นเดี๋ยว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 เตียงในบ้านมีมันมันมันเกิดมันเกิดมันเกิด
กูเองสเต็ปเยอะเหรอ
โอ้ยกูแหลก นี่
อือไอสัตว์เอ้ยไม่ตาย
ตายตายคนหนึ่ง
ไม่ไม่ตาย
อ่ะกูได้ลูกธนูให้
เอาวะล่ะ มันตายมันตายมันตาย
เร็ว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 มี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 แต่เตียงมีแต่เตียงมีแต่เตียง มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว อ้าวยังนี่ว่ะ
เออ
โอ้โหผมค้างมาหนักมาก
เยี่ยม มันพกอีโลกาทุกคนเลยเว้ย
ใช่
อย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน สวัสดีครับสวัสดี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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีอ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
สวัสดีสวัสดีคุยกันก่อนคุยกันก่อน
คุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าไงคุยกันก่อน
ก่อน คุยกันก่อน
เฮ้ย
ว่าไงใครฆ่าพวกนายอ่ะใครฆ่าพวกนายอ่ะ
คุยอะไรเอ้า เพิ่งเพิ่งฆ่าไปเอง
ใครฆ่าพวกนายอ่ะเร็วๆเดี๋ยวเราลาให้เดี๋ยวเรา
ใครฆ่าพวกนายอ่ะเร็ว
ตีเตียงอยู่นี่นี่เหมือนไม่เหมือนเหมือนไม่โดน
ลาให้ เร็ว
โหพี่
เร็วเร็ว
พี่เพิ่งอัดผมไปเนี่ย
เร็วเร็วใครฆ่าพวกนายเร็วเร็วใครฆ่าพวกนายเร็วเร็วเร็วใครฆ่าเร็วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเร็วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เร็วใครฆ่า
โอ้โหก็เห็นพวกเยอะก็เห็นพวกเยอะ
โอ้โห
เอา
พวกไปไหนหมดแล้วอ่ะพวกไปไหนหมดแล้วอ่ะ
โอ้ก็ดีก่อนนะ
พวกไปไหนหมดแล้วอ่ะพวกไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ฮะพวก เอก กุมพังเตียงหมดแล้วอะมันไปที่อื่นแล้ว
อ๋ออยากย้ายเออดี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 เจอกันผมเจอกันครับเออถ้าใครทำก็มาบอกด้วยครับผมเดี๋ยวช่วยช่วยได้นะช่วยได้มีอะไรก็ฝากฝากกันครับผมฝากฝากกันครับผมอ๋อคนคนไทย
อ๋ออยากย้ายเออดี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 เจอกันผมเจอกันครับเออถ้าใครทำก็มาบอกเลยครับผมเดี๋ยวช่วยช่วยได้นะช่วยได้มีอะไรก็
ก็แย่
ด้วยกันครับคนคนไทยด้วยกันครับคนไทยด้วยกันครับผมคนไทยด้วยกันครับผม
ก็เซิร์ฟไทยว่ะ
<laughs> คนไทยด้วยกันครับคนไทยด้วยกันครับ
พี่ต้นมีไม้ป่ะ
มีมีเยอะเลย
มามาขอไม้หน่อย
มีอะไรก็นะฮะฝากฝากกัน
มีอะไรก็นะฮะฝากฝากกัน
เอาเอาอะไรหน่อยไหม
เอาเอาอะไรหน่อยไหม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
โอ้
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวให้
นี่บ้าเหรอ
เอาไหมเอาไหม
ไม่เหรอเขาไปเกิดใหม่ละแป๊บนึงไง
คิดว่า คิดว่ากูมีคิดว่ากูมีไหมไอ้สัตว์
ฆ่าเขาเถอะ
เออพวกพี่มีใครบ้างครับผมขอฝากชื่อหน่อยครับ
จับทำจับทำ
ดีมากฝากถามฝากถาม
อ้าวก็ อ๋อนี่ที่เขาฆ่าไปนี่ว่ะ
เออผมฆ่าไป่ผมไม่ได้ดูชื่ออะพี่
ทีมาบ้านแล้วมายิงไอ้เล็กๆนั่นน่ะ
อ๋ออะอ๋อ เออผมโดนผมโดนไออิโอกะเคาะอะที่ผมวิ่งไปเจ้าหินทุบพี่อะพี่จำผมได้ปะ ที่ตอนนั้นมีคนหนึ่งตัดไม้อยู่เงี้ยเออ
นั่นแหละ ที่เขาเอาไปยิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ๊ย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 
เฮ้ยสัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุยกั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 นก่อนคุยกันก่อนพี่คุยกันก่อนพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เออ
ใจเย็น อะไรวะ
อะไร
แม่งไม่ผูกมิตรเลย
วะ แม่งไม่ผูกมิตรเลย
เขาบอกว่าถามว่าใครทำก็ไม่หาให้
เขาบอกว่าถามว่าใครทำก็ไม่หาให้
ทำอะไร
เออ เนี่ย
เออ
ทำอะไร
ผมถาม
เนี่ย
ผมถามผมถามหน่อยเนี่ย
ทำอะไร
ผมถามหน่อยเนี่ยใครใครปล้นพวกคุณเนี่ยมาช่วยน่ะมันช่วยไม่ทันเมื่อกี้ไอ้สองคนแม่งวิ่งขึ้นเขาไปแล้ว
ใครใครปล้นพวกคุณเนี่ยมาช่วยเนี่ยมันช่วยไม่ทันเมื่อกี้ไอ้สองคนแม่งวิ่งขึ้นเขาไปแล้ว
ก็นี่ไงท
ไหนไม่ได้ทำ
ไหนไม่ได้ทำ
หลักฐานที่ไหนล่ะหลักฐานมายืนยันเปล่า
หลักฐานที่ไหนล่ะหลักฐานมายืนยันเปล่า
มันมันมันมีมันมี
มึงเปิดยิงก่อนไม่ใช่เหรอ
ำทำอะไรเนียน
มันมันมีคนสองคนพี่ชื่อเหมือนพวกผมไม่แย่แม่งเลียนแบบ
เออเรียนแบบเรียนแบบเรียนแบบเรียน
เอออยากเล่นลาด
เนียนอีกแล้วเนียนอีกแล้ว
แบบ
ไอยูเปิดเซิร์ฟอยู่ไอยู
เนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะ
เนี่ยอะไรวะ
รู้ว่าเป็นแอดไม่ต้องเนียนหรอกทำ
เนี่ยอะไรวะ
ไอยู
อย่างนี้เซิร์ฟไม่สนุกนะเว้ยบอกเลย
ยู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เออ ผมเนี่ย admin ผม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  admin
อะไรวะ
แล้วหมายถึงว่าทำแบบนี้ไม่สนุกนะเว้ย
เกิดอะไรขึ้น
ใครใครเป็น admin นะพี่
เออ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
มันจะลามปามไปใหญ่แล้วลามปามไปใหญ่แล้ว
โอ้ admin
admin อะไร admin อะไร เอาไหมเดี๋ยวให้ดวลของเดี๋ยวให้ดวล
เอาไหม
ปล่อยผ่านคิว
ของ
ซี นะเพื่อน
เอาไหม
ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น
กูมาเล่นเนี่ยกู
เอาไง
เอาไงล่ะ
เอาไงล่ะ
คิดผม admin เหรอคิดผม admin เหรอ เอะอะเฮียอะไร admin admin
admin เฮียอะไร admin
จะเอาอะไร
admin admin
admin admin
ไม่เอาหรอกครับ ก็แค่มามาเยี่ยมครับผม
ไม่เอาหรอกครับก็แค่มา
ให้อะไรอ่ะให้อะไร
มาเยี่ยมครับผม ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่จะให้อะไรผมก็เป็นผู้เล่นคนอะไรผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่ง
เซิร์ฟไหน
ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียน
ทำไม
ถามก่อนทำไมถึงเชื่อผม
ถามก่อนทำไมถึงเชื่อผมเป็นแอดมินทำไมถึงเชื่อผมเป็น
admin ครับผม
admin ครับผม
อย่าอย่าไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียน
เพราะมึงหน้าเหมือนนะ
พี่เติ้ลเอาอันนี้ไปหน่อยพี่
เนี่ยบ้าน เนี่ยทำไมบ้านสร้างใหญ่จังทำไมบ้านสร้างใหญ่ใหญ่เวอร์เลยเนี่ยใหญ่เวอร์เลยเนี่ย
ทำไม ทำไม ยังอ่ะ
ของเต็มว่ะ
เก็บเอง
เผื่อมี
เฮ้ยเหี้ย
คู่แข่งเงี้ย
อ้าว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 ลงวางวางลงวางวาง
อ้าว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 
แม่งแกะไปแล้วแม่งแกะไปแล้ว <laughs> ได้หินแทนเออเออเอาหินมาก็ได้
ทำไมทำตัวอย่างงี้วะทำไมทำตัวอย่างงี้วะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไม่บึ้มไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไม่บึ้มอุตส่าห์ไม่ทำอุตส่าห์ไม่ทำอุตส่าห์จะมาช่วยอุตส่าห์จะมาช่วย
ไม่ทำลายไม่ทำลาย
เจอกันครับผมบอกนะครับผมว่าใครทำก็ฝากบอกกันได้ครับผมไอ้สัตว์ไม่ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปไหนไปไหน
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนไหน
ไป
เฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำร้ายเขาเฮ้ย
ไปไหน เอ้ยทำร้ายมันเอ้ยทำร้ายมัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ธนูธนู อยู่ในพุ่มไปแหละไม่ไหนไกลหรอก นี่ไง สวัสดีแอบเลยเหรอสวัสดีแอบเลยเหรอ
ใครมึงยิงใครวะ
เอาแอบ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  เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นที่อะไรครับเป็นที่อะไรครับที่อะไรครับเป็นที่อะไรครับ
วิ่งอ้อมพุ่ม มามาเดี๋ยวผมคอยเอง
มึงยิงใครอ่ะเติ้ล
ไม่ตายเว้ย
อ่ะ เติ้ล เติ้ล ไม่
โคน
ไอ้ยิงไอ้พวกเมื่อกี้นะที่มึงคุย
เออโดน ไม่ตายเว้ยแข็งเว้ย
อ้าวไปยิงมันทำไมอ่ะ
ไม่กวนตีนกูอะ
เออมันมันทำ
ไม่มีไรเฟิลไม่มีไรเฟิล body ด้วยไอ้เหี้ย
เขาทำอะไรวะพี่ เขาทำอะไรพี่พี่เติ้ลพี่
ไม่กวนตีนกูอะอ้าวอ้าว
เฮ้ยบนเขาพี่เติ้ลบนเขามีคน เห็นไหม
เห็นละเห็นแล้วมีมีเสื้อผ้าด้วยใช่ปะ
อืม เอาว้าว
ตามไปตาม โอ้มนุษย์ผำ
เอาข้างล่างคนหนึ่งครับ โยโยโย โยโย่
ตายทักทีไอ้สัตว์
stop ไม่หยุดใช่ไหม เนี่ยโอ้ย หอกกูนำ เก็บไม่ได้
ปล่อยมาเถอะ
เฮ้ยมันมี hatchet ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ เออจะว่าไปปล่อยมันก็ได้
เฮ้ยเขาไม่ขอลงมานะ
ไปไป ไม่เอาก็ได้
ผมขอเดินลงมาละ
เออเอาเอาคนบนเขาดีกว่าไหม
เดินลงมาละเอ็งย่อไว้เอ็งรอไว้มันยังไม่เห็นพี่ อยู่ไหนละ
มันอยู่บนเขาอยู่เลย ไอตัวข้างๆมันไอ้นี่ผมอะ
เดินลงมา หลัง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 
เห็นแล้วเห็นแล้วผมกำลังดูมันอยู่ ตัวบนเขาเริ่มมา
ลอยตัวบนเขาอ่ะคนละคู่เลยยิว
ข้างๆ
Come on bitch
เออพี่ตั้นพี่ตั้นมันไปมันไป มันไป
เฮ้ยมาเฮ้ยมาเช็ค
อ้อยเชี่ย ไปหรือปั๊มวะไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมแล้วผมโดนลุมแล้วพี่เติ้ล
กี่คนเหรอ
สองสองสอง
จะจะตายหนึ่ง
โอ้โหห้องตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ยผมผมกำลังโดนหอกจากไล่เขาไม่โดนเขาไล่แทนพี่เติ้ลพี่เติ้ลมันมาแล้วช่วยหน่อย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 
เฮ้ย ตายหนึ่ง
เยี่ยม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 ไปซ้ำแม่ง โดนอุ้ยผมล้ม เออฆ่ามันฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
จะตายแล้วตายตายตายเคลียร์เคลียร์
ใช้ pickaxe
Come in man come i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 n มีตัวนึงมีตัววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมีหกมีหกมีหกยิวยิวยิว
X ตายตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันเก็บหอก
ตาย ตาย
ไอไอตัวนี้ไงไอตัวนี้ไงที่ผมไปแซว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า
ตายตายมันตายมันตาย
ยิวดึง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 
ผัดกันดึงเนี่ยกลับไปดู ผมเดาว่าจะบ้านหลังใหญ่แต่มาดูอันนี้ก่อน
เจออิทธิพลของมนุษย์หำเข้าไป
เฮ้ยพี่ตั้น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  โอ้ยโดนแล้วกู พี่ตั้นเข้ามา เออเยี่ยม
แหมเดินสักทื่อเลยนะมึงไอ้ยิว
หรือไม่ก็หาที่หลบเออตรงนั้นมีบ้านตรงนั้นมีบ้าน
มันไม่ได้คิดว่าอะข้าง
มีคนมีคนมีคน
ไหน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 
น่าน่าน่าตรงบ้านอ่ะเห็นไหมน่ะ มันมันมันตายหรือมันยืนนิ่งวะ
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยไม่เข้าเปิดประตูยิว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 
เฮ้ยอีกก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุดดูชุดดูชุด
ตัวเต็ม
จะเอ๋ จะเอ๋อุ้ยไม่ตาย ไม่เอ้ยแหลกไอสัตว์
วันนี้มีของไม่มีของ
headshot ตาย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 
เฮ้ยคนในบ้านมาซ้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผม
สามคนสามคน
ฆ่ามาหน่อยฆ่ามาหน่อยฆ่าฆ่าตัวชุดหน่อย ยิงมันเออ
ไอช็อต
เห็นแล้ว แกกระโดดเง่งๆเลย
โดนตาย
เก็บชุดเต็ม
อืมแม่งมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอดีบ้านเลยรอดีบ้านเลย
โดนเหรอ
Come on bitch
อุ้ยอุ้ยอุ้ย step เทพ step เทพ step เทพเอ็กตายตายมันตายมันตายมันตาย
ไหนมันไหนมันไหนมัน
รอดีฟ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 เลย
หือหือ หือ
เฮ้ยไม่มี building ไม่มี building ไม่มี building
แล้วทำไงได้อะ
แล้วทำไง
แม่งวิ่งมาแม่งวิ่งมาขึ้นกันทั้งคู่เลย
ขึ้นไปทุบปะล่ะไปดิขึ้นไปทุบไป
เอออุปกรณ์ตีผมเยอะอยู่มามามา
เราทุบอ่ะ
ไปดิไปดิ
มามา
มึงมึงอย่าตีตรงนั้นเติ้ลมุมนั้นเดี๋ยวมันมันลดช้า
เออว่ะ เออว่ะ
โอ้โหเดี๋ยวตีตีนพี่เลยเนี่ย
เฮ้ยตัวเต็มออกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเลยเอาเลยผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตีต่อ
ไอ้สัตว์ ดิฟ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดิฟ
อะไร
มาดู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 
มี ซีโฟร์ เหรอ เอามาแปะเลย
มาดูมาดูมาดู
เฮ้ยดิฟดิฟดิฟ
มาดูมาดูมาดู
ไหนเฮ้ยมึงไปเฝ้าคนหนึ่งไปเฝ้าคนหนึ่งไปเฝ้าคนหนึ่งไปเฝ้า
มาดูมาดูไอ้เหี้ยมาดู
เย็ดแม
เฮ้ยพี่ผม
่
ไหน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 ้
อู ยสตีน
เย้เจ
ยังยังไหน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 
เย้เธอ
โอ้โคตรเยี่ยม กูขอเหล็กขออะไรก่อนเลยอันดับแรก
เฮ้ยตีก่อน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 
<laughs> พี่ เอ้า อ๋อมัน
มันมันจะหนีเว้ยมันเนียนมันเนียนหนีมันเนียนหนี
เฮ้ยแม่งฉลาดว่ะ